หนุ่มมีอะไรจะพูดกับพี่โมดบ้างครับ
เออขอให้พี่โมดหายไวๆนะ
เอา
เออขอให้พี่โมดหายไวๆแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มะเร็ง ให้หายไป
ขอบคุณครับฝากอะไรไม่หมด
โอ้ยายเป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆนะ
โอเค
คิดถึง ดูแลตัวเองด้วย
<laughs> ครับเอาหนึ่งสองสามมามาเลยครับ
พี่เล้งขอให้พี่โมด พี่เล้งขอให้พี่โมดหายไวๆรักษาสุขภาพ
อ่า
แล้วก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่โมด ค่ะ
โอเคส่งกำลังใจอย่างเดียวไม่ต้องฝากอะไรก็ได้
ขอให้แกสู้ๆแล้วกัน
อ่าสู้ๆนะโอเคครับ
จ้า
พี่โมดสู้ๆครับพี่
โอเคครับ
ค่ะ ให้พี่โมดหายไวๆค่ะ
โอเค
พี่โมด อันนี้นะ สู้ๆนะ พวกพี่ให้กำลังใจทุกคน เอมิด้วย
โอเคโอเคครับ
คิดถึงไหมคิดถึงไหม เออ
คิดถึงมากเลยค่ะ
โอเค
ของผมก็ให้พี่หายไวนะพี่ผมรอเลี้ยงฉลองอยู่โอเคครับ